สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาเก็บใบจิงจูฉ่ายค่ะ แล้วก็แต่งใบแก่ๆเขาทิ้งด้วย เขาใบเริ่มแน่นแล้วตัวแมลงก็มาแอบนี่ตัวแมลง นี่ตัวแมลง พอเขาเริ่มสูงแบบนี้เราก็ตัดออกไปเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เขาแตกใหม่เนี่ย พอเขาสูงขึ้นมา เดี๋ยวเขาจะออกดอก นี่เขาแตกแบบนี้เดี๋ยวเขาจะออกดอกแล้วค่ะ ต้องตัดใหม่ เป็นต้นแบบนี้ไม่โอเคแล้วค่ะ ตัดให้เขาแตกใหม่ เขาก็ชอบอยู่โปร่งๆนะคะ นี่คือเขายอดเขายาวๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเราเอาไปกินค่ะ ลองตัดแล้วก็ให้เขาแตกใหม่ ยาวๆแบบนี้ไม่สวยแล้ว ใบก็เริ่มไม่ใหญ่แล้วค่ะ จะแต่งแบบ ให้เขาแตกใหม่ใบสวยๆ นี่ค่ะ ตัดออกไปเลย แบบนี้ก้านยาวๆอย่างนี้ ใบไม่ใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะเป็นแขนงเล็กๆแบบนี้ไม่สวยละ ไม่โอเคแล้วเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ เอาไปใส่ ต้มจืด เอาไปปั่นเป็นน้ำปั่นก็ได้นะคะเพื่อนๆ กินเพื่อสุขภาพ จริงๆก็ชอบอยู่กลางแจ้งนะคะเพื่อนๆ เอาไปไว้ใต้ร่มเกินไปแล้วไม่สวย เขาจะทอดยอดยาวขึ้นมา จริงๆเขาอยู่โล่งๆนะ เอาไปใส่ ต้มเลือดหมูเนาะ อร่อย เนี่ยค่ะเนี่ยก้านยาวๆแบบเนี้ยใกล้จะออกดอก ถ้าเขาออกดอกแล้วเขาก็จะตายนะคะเพื่อนๆ เราต้องแต่งให้เขาแตกใหม่เขาจะได้ไม่ตายค่ะ นี่จะเอาออกมาหมดเลยนะคะ ก้านแบบนี้ก็เตรียมออกดอก ใกล้จะออกดอกแล้ว อันนี้เราก็จะแต่งใบแก่ๆทิ้งไปนะคะเพื่อนๆ เก็บเอาไว้แล้วมันไม่โอเค นี่เดี๋ยวเขาจะงาม เดี๋ยวใบยาวๆเราก็ตัดใบไปกินนะคะ กิ่งแบบนี้ก็ไม่เลี้ยงเอาไว้ แต่งออกไปเลย ให้เขาแตกใบใหม่ ให้โปร่งๆนะคะ แล้วรถโฆษณา วันนี้ก็พามา เก็บ ใบจิงจูฉ่ายตัดแต่งให้โปร่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่แต่งเขาเดี๋ยวเขาก็จะแก่แล้วเขาก็โทรม แค่นี้ก็โปร่งแล้วค่ะ โปร่งแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจุลินทรีย์มาราดให้เขาสักหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนใบที่เราแต่งออกไปเราก็เอาไปกินนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ